โสด 100% กัน โสดจริงๆ นะ
โสดแต่ตอนเช้ากับตอนเว็นตอนแลง
ว่าอะไรก็คิดภาพอนาคตเนาะ โสดแล้วโสด ตอนนี้พากันยังโสดอยู่ พากันเฮ็ดจั่งใดเนี่ย สิเป็นจั่งใดสิ เอ้า ปะปะปะ มืดแท้ คนมืดบ่เนาะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC คือเก่าคือเดิมเด้อเนาะ แล้วว่าอยู่ทางในและต่างประเทศ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mẹน้องเปลล์คือเก่าให้พี่น้องเอ้ย ค่ะ มื้อนี้ก็ขึ้นมาเฮือนป้าให้พี่น้อง มื้อเช้านี่ก็ตัดหญ้าเนาะ บางเที่ยงนี่ก็ตัดให้พี่น้องค่ะ ตัดสองเทื่อยังบ่ฮอดอยู่อันสุดเฮือนนะ แบตเบิดให้พี่น้องเอ้ย ตัดแบบว่ามันหญ้ามันแก่แน่กับอันเครื่องตัดมันก็บ่ค่อยคมเลยนะให้พี่น้องนะ มันก็เลยแบบทำให้เปลืองแบตแน่น้อยนึงให้พี่น้องเอ้ย โอ้ ไป เข้าไปถึงข้างในให้พี่น้องเอ้ย บ่ได้ยินเสียงงื้องื้องื้อเพิ่นเท่า โอ้ กล้องก็สิบ่มัวแท้น้อยเนาะ รอถ่า โอ้ มืดแท้ เออ มืดแท้ หันมาพี่กันเด้อ หันพี่กันเด้อ หันพี่กัน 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 สบายดี
สบายดีก่อน สบายดีก่อน
พูดไปสบายดีพูดดูละ ไปทางพูดดู
สบายดีลูก สบายดี
นิ่งหน่อย ตอนนี้ก็พูดโทษ บ๊ายบาย
ใส่ถุงไง
เลยลูก เจ้าอยากไปไส
ไปไสเดี๋ยวนี้
เพิ่นจะให้ป้าพาขี่รถแด่
แม่ข้างนอก
เอ๊ะ บ่ อยากขี่รถบ่ลูกบ่ ขี่ก็บ่ได้ขี่แล้ว เอ้า
น้ำเย็นนะ
เออ
น้ำมันเย็น
โอ้ แดดน้อยเนาะ แดดเห็ดปวก เห็ดปวกออก แดดเห็ดปวกเว้ยพี่น้องเอ้ย
ขี่ ขี่ลูกหล่ะ ขี่ลูก ขึ้นได้บ่ลูก
ไปขี่บ่
ไปขี่
ขึ้น
ไปขี่ ไปขี่
อันเด็กเขาเล่นเนี่ย
โอ้ย ดีหน่อย
เด็กเขาเล่นเนี่ยเนาะ
นี่ เล่นนี่นี่แหละ
เล่นอันนี้
บ่ลิ้น
ว่าในกาแวะตลาดแลงกะอยากซื้ออีกได้เอื้อยเพิ่น
ลองลิ้น
โน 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 ว่ะ โอ้ กล้องเบิด <laughs> ปรับกล้องก่อน วันนี้เพิ่นวงมาเล่นเฮือนป้าว่ะ วันนี้พ่อว่ามาส่งมาเลย พ่อมาส่งเลยวันนี้เนาะ
ไปพาขึ้นที่เอาไป
รอพ่อมาเพิ่นแล้ว รอพ่อมาเพิ่นแล้ว พาขึ้นกันแล้วลูก
เนี่ยนะ
ยังอยากขี่
คนนั่งรถน่ะ เฮ้ย
จะหน่อยไปหับเอื้อยได้ดิ
นี่
ตกตา ไปไปไปไม่ให้ไป
มันไหล ไหล
ไม่อ้วนหรอกสิเป็นไร
เอาไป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 เอาไป
ให้ยูริใส่คือสิคือกันก่อนนะ
อันนี้บอก โอ้
ของนิดหน่อยเลย
โอเคละ
ผู้ใหญ่ใส่บ่
ไปเอาญาติกันมาเนี่ยเอา เอ้ยนั่นไงกะญาติกันมาเนี่ยเอา ไปอะไรเรื่องมัดผมกันไปนิ่งนี่เนาะ
ดึงออกมาเลยนะ
โอ้ย
พามาลูกนี่คือสิติดป้ายอยู่พามาลูก
มัดแล้ว มัดของจิกแล้ว
เดี๋ยวติดอยู่แล้ว
อู้บ้าคือบ่ดิ้นเห็นติดนะ
เอาพื้นลงมากะแม่แม่เช้าอะป้าบอก
เมื่อย เอาอยู่นอนบ่นอนมาลูก เมื่อกี้ถามพ่อถามว่าไปบ่
ไปใช่เอานมมาเลยจ้า
บ่ อ้ามันตุ๊ดปะ
นี่
บ่
ขี้เด็กไว้ขี้เด็กขี้เด็ก
เอามาให้เลยเอามาให้เลย
ว่าไปบ่บ่ลูก
ใจเด้อสิ
เออไปก็ให้ป้าเอาซอยเมื่อยใช่ไหม
เบิ่งเบิ่ง
ฮืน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 
เบิ่งเอาจะไปแล้ว เอาไหน
ฮืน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 ไปจะได้หลงขี่มาได้ได้เนี่ยมัดผมไปเอื้อยกันอ่ะ เอื้อยบ่ยอมให้ไปมัด
มัดแล้วมัดแล้วดึงออกมาแล้ว
มามามัดผมมาดูมา ไว้ขี่รถมันจะงามเลยเด้อ คนบ่มัดผมขี่รถบ่งามเด้ อุ้ย ขี่รถมันจะงามๆเบิ่ง
อย่างแก้ขี้แทนอันนี้เห็นมันผมบ่ลูกเพิ่นให้ขี่รถเลย หานแม่มันยั่วได้แต่มือเนาะ แม่บ่ได้ยั่วได้มัดผมบ่ได้นะ
ได้ยั่วแล้วมัดมัดให้แล้วเป็นป้องมันมาน่ะดึงออกมาแล้ว
เฮ้ย อีนี่เนาะน้ำของใส่กันนะ
แม่นบ่
เออบ่มัดผมบ่งามเลยขี่รถเด้อบ่เท่พร้อม
ดึงออกอีกว่า
โอเค
เอ้ยหัวครึ่งให้กว่าเดียวไปเขาก็ดิ้งนะฮะ คนยังคืออยู่
ว่าอยู่ได้พาไปหาหมู่เด้อว่ะ บอกพ่อเพิ่น
ไป
รถออกมาพาอันนี้ไปหาหมู่เด้อว่ะ
รถออกมาแล้วก็
ลิงบ่เราอ่ะ
หาเงินสนิทได้หรอ บอกนี่
เอามาขึ้นมาใส่ลูกนี่นะเอามาขึ้นมาใส่
โอ้ยดีกว่าบ่มี ม่วนเลยเลยบ่ต้องมัดมีเจ๊กผมกัน
จักกลัวบ่กลัวได้ให้น้อยกินหนีอะไรกับบดีไปแล้วเนาะ
เอ้าก็ดีว่านี่เก่าเบิดแล้วอะ
หนีเก่าเว้ยหนีใหม่มาสั่งอีกไว้หน่อย พอจะได้เก็บได้ออมเลย
อันนั้นได้เก็บใส่นางเอกเลยนี่นะนางเอกใหญ่เลยนะ
ของใหญ่ๆว่ะ
เมียใหญ่เลยนะนี่เมียน้อยเลยตัวนี้นะ
เมียน้อยเมียลูกเลยวะ
เมียกอดอะไรเนี่ยนะ
เดี๋ยวสมรส
ใบ สมรสเดือนได้ทะเบียนสมรสได้นะ
มาพี่ก่อนลูกมัดท่านได้แล้วบ่งามเลยลูกบ่งามเลย
อันนั้นน่ะบ่ได้จดบ่ได้หยังอันนั้นน่ะ
ได้อย่างเลย เป็นโสดบ่โสดลูกหนึ่งบ่
อืม
โสดแล้วนะ
โสดแล้วจริงๆเหรอ
โสดแล้วจริงๆ
เป็นการโสดพักแล้วกัน โสด100%กัน
โสดจริงๆนะ
โสดแต่ตอนเช้าก็ตอนเว้นตอนแรงลงมา
ว่าอะไรก็คิดภาพอนาคตเนาะ โสดแล้วโสดตอนนี้ภาคกันยังโสดอยู่ภาคเห็นที่ไหนเลย สิเป็นที่ไหนได้ชีวิตสิละ
นอนดิ่นที่แล้ว นอนดิ่นที่แล้ว
บ่ได้นอนเห็นไหน
ดิ่งเทพ
หาทำงาน หาทำงานกรุงเทพมาได้โสดละเนาะ
โสดชายนี่งานนั่นไป
โสดแล้วนะบ่ดุ อ่ะโสดแล้วจริงๆเหรอ
โสดอะเนาะบ่โสดก็ซ้ำโสดได้นี่นะ ลูกผัวบ่ได้อยู่นำ
ผัวไปเรียกเนาะ
เออลูกเต้าก็บ่ได้อยู่โสดโสดร้อยเป็นร้อยเท่านี้
เด้อยู่ยัง
คนใหญ่ว่ายังถักกันจ้ะ
เอาไว้ยินว่าเพิ่นว่าผัวอยู่นำจังมีผัวผัวไปข้างนอกโสดเพิ่นว่า
โสดสิ
ผู้ชื่อว่า
เออ
เขาบ้านมันผัวเฮาออกนอกบ้านมันผัว
เออ
ตัวเขา
เขา เออท่องไว้มันเป็นความจริง
เป็นความจริงห้าวได้ค่ะเมียคนอื่นบ่
เลย
ว่าหยอกกันสั่งคำเลยพ่อมวนพ่อหัว
ผัวไปแล้วเมียไปแล้วน้องกันนะลูก
เอ้าเพิ่นบอกฉันเนาะเขาว่าผัวไปข้างนอกเป็นผัวคนอื่นว่ะ
เอาคำพูดได้คนว่าเนาะคนว่าให้เนาะ
เรื่องดีเนาะ
ว่างั้นเขาก็ เป็นเมียคนอื่นเท่านั้นนะฉันว่าล่ะ
แม่ว่าอยู่ฮะ
อู้ไปขึ้นรถบัดนี้ลูกงามบ่บัดนี้
จุก
แม่ก็ติ้วมัด
ไปว่าขึ้นรถอยู่ค่ะ
แม่ไปส่งนมให้กินได้กันดูดบาทหนึงแอะแอะเขาเลย
อ้วกเลย เห็นในช่วงกับมือเลยช่วงก็สิกินดูดมาแหละ
มาหลุดเลยมาแอะแอะ
มันนมกล่องได้อยู่นมกล่องกับนมผงนมชงบ่ได้มัน
แง่คอนเนาะ
จักน้ำมันแหละ
เห็นไหมแม่ขึ้น
ยังนี้ข้าวน้อยเดียวในปากเพิ่นไร คน บ่เปิดใจกว้างกินหลายเนาะให้กินกินซำนั่นล่ะคนน้อย
คะแนนตัวอย่างน้อยล่ะ แม่จะนมเสริมให้กาบ่กิน
ๆน้อยลงน้อยลงซุมื้อนี้นะ
แต่นมกล่องมาได้กินได้นมกล่องนะ
นี่
ได้แต่นมชงกินบ่ได้
ขึ้นแม่ลูกขึ้นรถแม่
เอาขึ้นไม่รู้ล่ะขึ้นบ่ได้บ่เก่าก็ขึ้นได้อยู่
เอาขึ้นแม่สิจับให้นะ
จำอาย จำอาย
ไอ้ตกรุดลูกแงนเอารุดบ่ได้นี่นะ นี่นี่นี่รุดบ่ได้
โอ้นับมือแล้วอ่ะ
หายได้สองคันยังอีกยังอีกอยู่ได้ทันครบได้รถนี่ มารถนำอันนั่นก็ได้แล้วรถได้รถ ได้มา
น้องเบลเด้บอกเอาเวลามาสอบมาได้สอบให้เด้
มักได้ต้องไปไหนเล่นเท่านั้นได้จักรยานหน่อยเลย
ยังไม่พูด
จอยเด้ คือยังนั่นน่ะเป็นยังนั่นน่ะ
งอกไปกับแรกที่ไปนั่งอยู่บนไหลได้นะ งองงองงองเลย น้องเล่นน้ำหลังกันมีน้อง เฮ้ย
ปิดเด้ปิดเด้
เฮ้ย ตาจะดักตัดผมตัวจังหน่อย
ยังลูก
กิโลตัวเอามาได้อ่ะ โอ้ อ้าว อ่ะ
ลิงอะไรสุ โมเมนเชื้อนี่นะเสือปีดิ้ง
ยิงหน่อยบ่ ต้องไอเมลแล้วปีเสือคือ
เสือไปนูก่อนเมล
นั่นแหละ
หนูไว้เนาะ
ดิ้งนี่ดิ้งหน่อยน้ำทางอะไรนี่ ดิ้งหน่อยน้ำทางเลย
เช้านี้กา
ตอนนั้นก็แม่งูงูช่างไปแม่งแต่ว่ายังไม่แต่กล้าได้เหรอนะแต่เด็กกันนะ
ญาติระแวงเลยติ เป็นยังลูกหลา
แต่ว่านะแม่
แม่อะไรกินข้าวแรกก็มีแต่วิ่นดูหัว
นมเลยกินแต่ว่านม
มาหนึ่งมา
ไปกินยาที่ล่ะ
กินแต่ยาไปหาหมอด้วยมื้ออื่น
จะเป็นนกงอกนกแงกอีกติ
หมอกินข้าวแรกก็มักกินหัว
กินได้อิ่มได้กับแบบว่ามันเจ็บ แบบว่า มันหนักชุยๆทั้งหนา เวลาสิพอปวดพอได้เฮารับตาลงไปมันก็ปวดมันก็นอนบ่หลับ
นมจังนี้ได้สาว หลุดกล้อง
นอนบ่ได้อยู่
เปิดห้องไงก็เปิดลงบ่เปิดลงเส้นประสาทบ่
บ่ลง ยังว่า
ปาถึกเส้นบ่
เออ
ปากถึงเส้นดิ
ปาดเป็นเสร็จวันอยู่
ไม่ไปคลอดอยู่บนไหนแต่มันก็บ่แห้งมาแห้งจนจนจน เกายาก็
ไปหากวดเบิ้ง
พักผ่อนบ่เพียงพอหรือว่าแนวใด
บ่เบียเนาะบางเทื่อแบบมันเฮากับมีลูกอ่อนคือกันอยู่แต่หากบ่ได้ถึงว่าเจ็บกินข้าวได้ก็เจ็บเป็นอยู่ช่วงหนึ่งแล้วก็เซาได้
เพราะเฮาบ่ได้กินหยังกะ
วิตามินได้ซื้อมากินได้บ่คือไปซื้อวิตามินมากินเบิ่ง
บ่ได้ เวลาเฮานั่งที่
เจ้าก็ไปซักยาเนาะตั้งแต่ ปาดมาได้ฉีดยาอยู่บ่เนี่ย อ่านคงไปเจาะไปเติมวิตามินดีกว่า
เป็นมีหยัง
อ่ะวิตามินมีแฮงบำรุงเลือดแปลงเลือดนี่แล้ว
เลือด ได้สิ ชักยาแปลงเลือดสิบ่
เอาฉีดวิตามินให้เฮาแน่
เบิ่งก่อน
เออ
จะบ่ขาดหยังติ
มันมีหัวเป็นหยังยันว่าเลือดเหนียวเลือดหยัง
แม้ตั้งแต่คลอดอยู่มานะมันบ่ได้ชักเลย
เวลาเพิ่นคลอดลูกเพิ่นก็เติม
10 เดือนแล้วบ่
ของป้าเติมจักเท่าไหร่นะจักเข็ม
เออ
ย่างไปซัก2เข็ม3เข็มได้
สามเข็ม
ย่างไปซัก มือไปซักเองเลย แบบมันจอยนะซักจ้อยๆไปซักวิตามินซักหลายก็บ่ได้ได้วิตามินกะ
จัก
ไปซักได้บอกกันว่ามันน่ะ
ยังบอกคือน้องเอื้อยเลย
เอาเป็นหยังวะ
มันเป็นหยังมันบ่ได้ก็ไปเบิ่งแน่เนาะ
ตั้งแต่คลอดไอ้มิวว่าได้ยังบ่ได้ค่อยฉีดเลย
เพิ่นเฮงมากกว่าน้อง
เอามาบ่ได้ฉีดยาเลยแต่กันหาบ่ได้ขาดยาได้แหละกินยาตลอด
อันยากับยารักษา
เออจ๋าจ๋านั่นต่างหากเนาะบ่ได้จ๋าเลือด
ยังน่ะมันยัง
มาอยู่ เออ
บ่กินข้าวยามใดคือว่าบ่นตลอดจังซี่ดอก
เออแต่ถ้านั่งที่บ่เป็นหยังไงกินข้าวยากินในปวดกินล่ะ
นี่กินยาลงเนาะกินยาลงกินยาลง
อันลงกินยา คืนนี้2 เม็ดยาแก้ปวด ลงหน่อยหนึ่ง
ใช่ได้ไปตุ่ม
คืนนี้ประมาณ3-4 ทุ่มครึ่งนี่แหละ
ดึงบ่ดี
กินขนมกับยูกินอิ่มแล้วก็ ฉุยฉุยมากแห้งวะ
วันนี้มันประหัสได้ไหมเนาะ
แม่น
เออมันสุกร์ ถามอยู่เลยหั่นนะ
ปลาเป็นหยัง
มื้อโรงเรียนบ่แม่
อ๋อ อยากหยุด <laughs> อยากหยุดเท่าก่อน
หยุด อยากหยุดดิ้น
อยู่ดิน
อยากดิ้นนะโม
พุ่นก็มีหมู่อยู่แม่นบ่
มีอยู่หามันกับบ่ได้
บ่ได้เซ็นอิสระ
อิสระเด้
ยังอยู่ในคอกอยู่
อยู่ในขอบเนี่ย
อยู่ดินดินเนี่ยจอยแหงรับบ่ได้
กินลูกกิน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 จี้กัน
แม่น
ดินคักดิน
กินจี้กัน
หยุดสองมื้อแล้วก็เล่นได้ไหมพี่
แน่
ดินเบิดมื้อนี่ข้าวน้ำบ่ค่อยกิน
น้องเอ้ยเล่นพี่เปลว เอเบล ทั้งเอื้อยทั้งน้อง ผู้เอื้อนสิเอาน้องขึ้นมาเลยสิป้าไว้น้ำป้า ผู้เอื้อนสิไปเล่น แล้วก็บอกว่าสิให้อยู่นำแม่ก็บ่อยู่แล้วก็
อันนี้ได้จ้ะอันนี้ได้จ้ะ อันนี้ได้จ้ะ
พาไปดินนี่ดินผู้เดียวได้นี่
แม่
ย่างย่างพี่
ว่าได้สนใจนะโม
มันใจน้ำโมนี่น่ะ บ้านนี่เขาออกมาดินอีกเขาไปเตยเชอเลย ไปดินอยู่พี่ไปผู้ไปผู้
บ่ดิ
ล่อเพื่อนผู้
บ่มัก
ไม่ดินไหน
ธรรมดา
หมู่
ธรรมดาเด็ดนะโมบ่
มันเวลาดินน้ำมูนี่มันดินได้
เด็ดคนเดียวซะแล้วเพิ่นกันโมยังบ่เด็ดนะเพิ่นนะ
ย่างเลาะไป
แต่จะบ่มีหมู่สิดอก
เออ
ย่างเลาะไปนู่นไปนี่เออเอา
อ้าวแม่นซบอะไรอย่าออกไว้ซบนะ
บัดเพิ่นมาดินน้ำมูกับมาสินะแล้วเพิ่นมาดินแล้วก็เพิ่นก็ไปดินเพียเพิ่นอีกสินะ
มันหยุดยินแล้วน้องมาน้องข้าไปมันลายกับปุ๊บก็ออกนอก
เออ จะแล้วเออจะแล้ว
เอ้ยคือเห็นเขาเจ้าไอ้ลง TikTok คือหยัง อันเฮ็ดบ่หยังอันดำๆนะคือเป็นราคาได้บ่
เฮ็ดทานบ่
อ๋อ บ่แม่น
บ่เพิ่นกุดน้ำโพนนะ
ใต้ดินเนาะ
แม่น
อ๋อกันว่าเออกันว่า
ไปหาพุดไป
บ่เอ้ยตะกี้กันว่าบ่แม่นเฮ็ดเอ้าคือแม่งอีหยังก็ว่าคือหยังสีๆดำๆ
โล คือเห็นอยู่เนาะบ้านเฮาก็เนาะคือแบบมันเป็นน้ำโพนน้ำหยังเฮ็ดจุกๆขึ้นมาเลย
อืม บัดเฮาสิหาดีก็บ่ได้แหละ เพราะไอ้ดินกินนี่
เห็นเขาเจ้าขุดแล้วเจือกันไปอยู่เนาะในป่าน่ะ
อันนั้นแหละ ว่าพ่อสิหา
เอิ้น
โล
ดีก็บ่ได้มีแหละ
เอิ้นเฮ็ดหยังวะ
เพิ่นบอกเฮ็ดไอ้เฮ็ดดำบ่
อ้ายอย่าดึงของป้าลูก
เฮ็ดอย่างแบบน้ำโพนเพิ่นน้องเฮ็ดปวกดำบ่เพิ่นหยัง
บ่แม่นเฮ็ดฉันบ่เฮ็ดเขียว
น้ำเต้าบ่น้ำเต้าลำบ่เอิ้นหยังเฮ็ดหยัง
เต้าดำบ่
หยังหยังวะ โลละล้านปลายแม่นบ่
นั่นแต่บางคนก็รับซื้อ500,000ไป
อืม
อืม
ขายต่อ บางคนก็ซื้อล้านห้า
น่าไปเฮ็ดยา จีนเพิ่นเอาไปเฮ็ดยาเด้
อืม
แต่ว่า มันขุดได้ก็คือเห็นอยู่ไทยเพิ่นผิดกฎหมายบ่ เห็นลงข่าวอะไรกัน
มัน
จักอีหยังเนาะจะเอาไปเฮ็ดหยังเนาะ
แห่ไปซื้อได้ เฮ็ดยา
ยอมน้ำมา
มันยังเด้งเนาะ เสือจ้ะเสือ
เออ
ดิ้ง
เสือน้อย เสือน้อยไหม
จำปีผิดได้จำปีผิดป่ะ
เสือไหม
ดิ้งไหม
ทบทวนใหม่ทบทวนใหม่
เสือเสือ
ดิ้งอันนี้นะ
บ่เจ้าปีชวดปีเฉียดปีปลายก็ติวคุณจ้ะ
เสือเสือ
ดิ้ง ให้จูดยังบ่
เสือ นี่คือคิวแล้ว
อืม
เนาะ
เอาบ่
อุ้ย นี่ นี่
กระต่ายนี่กระต่ายนะ
ขี้ย่านขี้ตกใจอันนี้นะ
สวัสดีป้าลุงนะบ่นี่ สวัสดีป้าลุงนะลูก
กระต่ายที่ตกใจที่น้อยใจกระต่าย
สวัสดีป้าลุงนะ
ตกใจเลย
สบายดี
อืมมาเด้อลูกมากินนมกันเด้อพี่น้องเด้อ
สบายดี
อยากกินนม
สบายดีสบายดีกันเด้สบายดีกัน
ต้มน้ำไหม้น้ำหมอน่ะ
สบายดีป้าลุง
ไปกระตุ้มคือกันแต่ว่ามันนับเริ่มจะ
ไอ้นั่น ชอบเด้อ
เรามาเรียกนอกกันโป่งหลายนอได้เหรอ กี่วันแล้วบ่โป่ง
น้ำไม่ไฟอะไรนี่นะ ต้มน้ำไม่ไฟ
อ๋อคือเรามาเรียกนอก
อ๋อเพื่อนน่ะเอ้ยซับผู้นั่นน่ะรู้บ่น่ะตื่น
เฮ็ด
เออ
เช้ามาปลอกยาว
โป่ง
ว้าว
ตัดลำมันออกด้วยยังไม่เห็นมันหลายเด้อ
เมื่อเช้านี้พอน้องเปลวเพิ่น ตัดออกอยู่ใบมันนะเพิ่นว่าเฮือนหกหกแน่เนาะหญ้าวะ
เกียนน้ำเกียนน้ำใบมันน่ะเพื่อนกับรู้บ่เกียนโล นักหนาเลย
เฮ็ดคือเฮ็ดที่เขาเห็นน้ำติ๊กน้ำโทรศัพท์อะไรเอาเฮ็ดตัดเอา แม่ไม้แค่ดำนั่นได้ค่ะ
จำดินเลย
แล้วก็ยามมันเอาขึ้นดินขึ้น
จ้า
ยาว
จางทั้งเจ้า
ยาว
จาง นั่งดินผู้เดียวแม่ดินได้ก็เว้าผู้เดียวแล้วก็ข้ามหาแม่ว่า
ตัดแล้วก็เปลี่ยนใบมีดโดดโอ้คักอยู่ได้ใบมีดหน่อยค่ะเสียงนิดนึง
เบ็ดเบิด
มันตามนั่นตามนี่นะมันกระเลนใช่เฮาหน้าแข้งเฮานี่นะ
อืม แม่นแล้ว
เพราะว่าอันปิดมันแบบเฮาบ่ได้ใส่ได้เพอน็อตมันเหี่ยเลยถ้าเฮาใส่มันก็สิหันไปทางหน้าพู้น
หรือมาถึกแก้วบ่นั้นบ่
เอาถือมันก็ติ้ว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 ตามตึบตึบตึบไปแล้ว บางทีมันถือพวกยางยิงอะปัดปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วก็ตกใจอย่างแหละ มันหักคักกว่าอันโตใหญ่นะ อันนี้มันชิมุนแบบตัดขาดหมุนจำจำไปเลยนะ แบบหญ้านะบ่ได้มีเลย <laughs> ปกติตัดชำนั้นได้เป็นศอกแล้ว ให้หมุนมาเลยหยากอ่ะ โอ้ว่ะ
วานนี่เปิดประตูกันไพ่ก็รู้สึกว่ามันเป็นงูนะเพราะว่าได้ว่านี่ก็ได้
งูบ่
มันคล้ายลายมันคล้ายคือแบบว่าเหมือนเงาของประตูฝั่งนั่นเด้
เออ
ตาเอื้อยและเอื้อยตาเอื้อยได้
กลัวแล้วตากระโดกกระดำจังติ
อ่า
ระวังเลยเกิดงูดำ
เลยแบบว่าตอนแรกเข้าไปแบบบ่ได้ยินเสียงทุกอย่างออกมาเลยเห็นเงาแบบคล้ายๆมันได้ผ่านประตูมันเห็นเงาแบบแนมผ่านหั่นน่ะ
แมวแมวจ้ะ
บางที่นอนคลอย่างไปเหยียบไปว่าไม่
เฮ้ย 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 ปั๊บเฮ้ย
เออ
เฮ้ยอันนี้แหละคือถนัดของป้าอะไรเนี่ยนะสมัยเป็นนักเรียนเอ้ยเฮ้ยกุ๊บ <laughs> ยูนดูยูนอะไรดิไม่นะ
แพ้ก็ให้กันดิ
แม่เอิ้นดินลูกโยนบ่
ลูกโยนลูกโยน โยนก้อนหินเสร็จแล้ว ไม่เทิร์นเด้ ว้าวหน้าฝนเลยเนาะโอ้ยแต่บางงูเงี้ยวให้พี่น้องเอ้ย ไม่งอดขี้เข็บ
แม่นเนาะ
หนีขึ้นมาอยู่บ้านอยู่ช่องแล้วบัดนี้ขึ้นเรือนขึ้นซ่าน
เพื่อนใช่
ยามนายกินเนาะว้าถึกตอดได้เลย <laughs> รักกันเนี่ย
จำได้ว่าคุดอย่างนะคุดกิโลนักสาหัสดีคุบหมื่น
อืม
อ๋อนักอะดิ
ก็บันครบมันบ่ล่ะมันเหี่ยใส่แต่แม่นแล้ว
หักเทินเนาะ หักเทินขนแล้วก็ท่า สมมุติหักเทินก็คือบ่ค่อยมีอย่างเทินเดี๋ยวนี้
ยาก
รับ
เดินหานี่ยาก
แน่เนาะสมุนไพร
มีอยู่เพื่อนกันอยู่ข้างมันอยู่
มีอยู่เพื่อนน่ะก็ตัดได้ค่ะ
ไม่ได้ตัด
ยังหักมันยังอยู่ <laughs> ที่จริงไงกกเทินนี่ก็เป็นสมุนไพรนะแม่พี่น้องไง
ไม่ได้ตัดหรือป้าเลย
อะไรกินเสือเยอะ
กึบเลือดกึบหยังอะไร สมุนไพรหลายอย่างอยู่หาใส่บ่ค่อยเป็นกัน
แต่คนไทยเอิ้นใบสาบเสือบ่
แม่ไปสาบเสือ กี่ได้หลายซุมื้อนี่ก็เริ่มรับได้ละพ่อแม่พี่น้องบ่ค่อยมีเลยล่ะ
ไม่ยังนี
มันก็เป็นสมุนไพรแบบแมงงอดขี้เข็บตอดนะคะเฮาก็ผลท่าอะไรนะแม่พี่น้อง
้ลูกเอ้ย อย่างนี้ลูกไผ่นี้นี่บ่
เนาะ เอ้ย เอ้ย นอนเลย อะไรเลยค่ะยัง
ยังไปสินอน
เนาะ อยากนอนมากินไห้กิน ที่ร้านนี้ก็นอนได้เนาะ
นอนได้เสีย
แต่ว่า3 โมงจากเบิ่งก่อนเด้อ
เรือ
ป้าพอไปแล้วมาจัก เรียนลูกสาวแม่จะคือมาไวแท้นะ แม่มาไวหรือว่าแม่มาซาลูกอ่ะ
ไปสด
เว้า
ไปสด
บ่ทึกเลย ว่าสิเว้าแม่เจ้าคือมาซาแท้นะ เจ้าคือมาไวแท้
สาวน้อยเพิ่นหน้างองง่องง่องแล้วสาวน้อย
จะน้ำลาย โดนมนต์สะกด
และกูลงกูบ่
อ้าวดมได้ยังเอาไหม ผมมันน่าช่างนี่
แต่ยังอยู่ยังดำอยู่ผมเมื่อยติ
โอ้
นักสีเดียวไปกินนี่จุ๊บ
หนาใจคุณมีแต่สิวแท้
หน่าข่อยใช่ข่อยนอนนั่นยุ่งครบผิวเมื่อวานนี่เด้
หนาใจมีแต่สิว
ปลุกแป๊บเดียวนะมันยุ่งตอดแล้วแหละ
หน้าทำไมมีแต่สิว
นอนอยู่ดีอย่าง
ทำไมหน้ามีแต่สิว สิวเยอะจัง
นั่นนี่ทางปากคนเฮ้ย ออกไม่รู้ออกไม่ทางปากนะฮะ
อุ้ยอ่ะ เด็กของเด็กจะด้วยอ่ะ อ่ะ ยิบดีๆขานะ ให้ประเทศได้
พูดหมวกเจ้าอยู่นั่นตะกร้าคุณลูก
เออ เออ
ใส่แต่คือผู้ชายแล้วจ้ะ
แบบไอ้น้องเปลวที่เนาะ เปลวกับไอเบลคือผู้ชายได้ยังไง ไอ้เบลยังคือค่ะ คือผู้ชายค่ะ
ไปทางไหนก็ว่าผู้ชายบ่ ผู้หญิงคือผู้ชาย
บ่ แน่นอนมันสิเปลี่ยนตามรุ่นเนาะ ประมาณจัก 2 เดือนก็เปลี่ยนไป เปลี่ยนไป เปลี่ยนไป แล้วก็สิค่อยมายว่าคือผู้หญิงบัด
บางเด้อผู้หญิง
เพิ่นยังเลือกอยู่ว่าเพิ่นสิเอาเพศหยัง
เพศหญิงจะหนาคือบ่ มีการอะไร
จะทำอะไร จะไปทำอะไร เอ๊ะ จับจ้อง จับจ้อง
กินยังลูกน่ะ แอะ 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 ป้าเบิ่งหากินยัง กิน
ยิ้มไปเบิ่ง ยิ้มไปเบิ่ง
เพิ่นกินยังปิดปากก็เลยเพิ่นยิ้มน่ะ
เบิ่งหาปากอ่ะ
แม่เฮาให้กินน่ะยิ้มเปื่อยๆ คือหยัง
อ่ะเร็ว
นางยางไปจังน่ะ
อ่ะเร็วปากละลูก อ่ะปากแน่ อ่ะเร็ว กินยังน้ำปากค่ะนะ
แอะ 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 แอะ
ไปช่วยได้ยัง
แอะลูกมาให้แม่มา
เฮ้ย แอะ ค่ะ แม่ขี้คร้าน ฟังเสียงแม่ แม่ขี้คร้านแฮง
แอะ แอะ ไอ้ แม่เมื่อย เป็นหยังเมื่อย
เบิ่งป้าขอเบิ่งแหน่ มันยังน้ำปากน่ะ คายออกมาให้แหน่ เฮ้อ บ่ โอเคจ้ะ อมรสจ้ะ เออ อย่ากลืนเด้อจ้ะเด้อ คายซื่อเด้อ คายถิ่มเด้อ เออ ไปคายถิ่มเด้อ
บ่นะ
เจ้าจะกลืนเด้อ โอเค โอเคเด้อ
ไม่ได้เลย ผมข้างหน้ามันยาว ไม่ได้
อ่ะ คลิปนี้ไว้นี่แหละ
มาผมก็ต้องล่น
อันนี้หวานนี่ลูก นี่หวานนี่ นี่หวาน อากี้ ยิ้มหวานเหรอ ยิ้มหวานเหรอ
เริ่มบอกอยู่เลย
ยิ้มหวาน
ใส่อะ
อาจจะได้บาน
อันนี้ใส่มันเลย
อันนี้หวานกัน ยิ้มหวานกัน
เอ้ย สั่งกันใส่
ยิ้มหวานเด้อ ยิ้มหวาน
มันมีส
คานมาหาป้าเลย
ใส่ได้คือว่าดีอะตะกี้
ฉันสิไปใส่บาดนี่ ท่านสิไปใส่ สิไปใส่ลูก ว่ะ เดี๋ยวเบิ่งหาจะเคี้ยว เคี้ยวอย่างนี้ คือนี่แท้เบิ่งค่ะ คือเล็บแท้
เออ แม่นนี่จ้ะ โอ้ย
เคี้ยวเล็บ เล็บผู้ใดละบาด
เป็นไง เดี๋ยวนี้เพิ่มบ่
เพิ่มมาจาก
ว่าอยู่นี่ น่ะ
เพิ่มจากอันตัดมันซ้ำกระเด็นเลย จักแม่นจักโอ้ย
เนี่ย
มันลงคอลูกหลาน
เออ
เหี้ยกระต่อยกระต่อย
คือเห็นแท้ คือสารักแท้เหรอ วะ
มันกระเด็นเลยเมื่อเช้านี่ลูก ขวดไปเจอ
โอ้ลูก
ว่าคือเห็นจับมาเต็มอยู่หัวชะโด
เอาลูกอ่ะ
ตัดแถวนี้แหละ กระเด็นบัด
น้ำเลยเด้อ
ไม่ดูขาเสื้อไหม
ไว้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  มาใกล้เลยเป็นกิโล
โอ้ย น่ะ เจ๊ ไอ้คนดีเลย
จะแม่
ยิ้มหวานเลยเนาะ อันนี้หวานงามๆ เนี่ย อันนี้หวานเนี่ย อันนี้หวานเนี่ยค่ะ ดู
จะ จะ จะแม่นี่ลูก จะ
บอกว่าจะ
บ่เดือ บ่เดือ
ข่าวไม่ดีเนาะหวาน
การ
ว่าสองแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นกล่อมลูกกล่อมเต้าเพิ่นนอน ก็แม่น้องเปลวก็สิไปฮับสองสาวเพิ่นก่อนบาดเลย โอ้ 3 โมง 14 นาทีแล้ว สัตว์ไวเนาะ เอา สำหรับคลิปนี้เนาะ ให้พี่น้องเอ้ย แม่น้องเปลวก็สิขอลาพ่อแม่พี่น้องเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อเนาะ ขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC คือเก่าคือเดิมที่เข้ามาติดตามและรับชมช่องแม่น้องเปลวมาตลอดเนาะ สำหรับคลิปนี้กล่าวคำว่าสบายดี สบายดี สบายดี
สบายดี